สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุขุสุคน พบพ้อกันดีคือเก่าพี่น้อง <coughs> เขาซ่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง เป็นปกติ อืม เหมือนเดิมพี่น้องเหมือนเดิม ขอบคุณสำหรับคนที่เขามากดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสำหรับ คนเขามารับฟัง ทั้งกดติดตามใหม่ทั้ง เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นอยู่นำกันแบบโดนมีมี มีความคิดอีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้เด้อพี่น้องเด้ออืม คุยกันได้ ผมก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้มาไล่เฮ็ดคลิป ไล่เฮ็ดคลิปพี่น้อง หลังจากที่อั่น ผมลบคลิปออกไปหลายคลิป เพราะว่าเสีย มันเป็นโลโก้ของบริษัทกับ เพิ่นว่ามันผิดก็เลยลบออกให้เพิ่นให้ ให้เพิ่นสบายใจนะพี่น้อง อืม <coughs> เข้าเรื่องเลยพี่น้องเว้าหลายมันสิโดน อืม มื้อนี้มาคุยกันเรื่อง ปั้นไก่หนุ่มน่ะพี่น้อง ปั้นไก่หนุ่มตั้งแต่จับมา ออกจากฝูงมาเลย มาครอบซุ่มใหม่ๆเลยพี่น้อง เกินฮอดพุ่นล่ะ เกินฮอดจบเกินว่า เอาไปไร่แข็งสามยกพุ่นล่ะพี่น้อง อืม แนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่มือเก่าผู้เพิ่นเลี้ยงเก่าๆเราเพิ่นรู้อยู่ดอก แต่น้องๆนุ่งมือใหม่นี่บ่รู้เด้พี่น้องบ่รู้เออ เฮ็ดนี่บ่รู้ดอก ตะกี้ไปถามไผผู้ลางคนผู้ลางคนมีผู้ถามก็ดี เออน้องนุ่งเล่นไก่ใหม่อะ เข้าเรื่องเลยพี่น้อง อืม ปึ๊บ เฮาได้ไก่หนุ่มมาตัวหนึงนั่นแหละอืม ไปซื้อมาหรือว่าขอมาก็ ว่าไปเริ่มเริ่มแรกเลย เอามาครอบซุ่มมือแรกเลย อืม ครอบซุ่มมือแรกอะ เตรียมที่ สมุนไพรกระชาย บอระเพ็ด อืม บักแตง อืม ที่สิไว้ป้อนมัน เพราะว่ายาลูกกลอนก็อย่าฟ้าวก็ได้ อืม <coughs> บอระเพ็ดหาได้ก็ไปหา หาบ่ได้ก็ ป้อนแต่กระชายกับบักเขือเทศก่อนก็ได้ อืม ไก่หนุ่มไก่ใหม่พี่น้อง เออ จับมา ขังซุ่มไว้จักสองสามมื้อลูบหน้าลูบตามัน เข้าน้ำมัน อืม จับมาใหม่ๆแล้วลูบหน้าลูบตาเข้าน้ำมันจักอาทิตย์น่ะ อืม ครอบซุ่มจักอาทิตย์น่ะเออ ให้มันคุ้นมือให้มันชินมือ อืม ครบอาทิตย์จั่งซี้วันอาทิตย์ก็ไปเตะเบิ่งพี่น้อง อืม เตะเบิ่ง จักสิบนาทีหรือสิบห้านาที พันนวมก็ได้ พันนวม พันผ้านวม พันผ้ายีนก็ได้พี่น้อง เตะอีหยังเตะให้กล้ามเนื้อมันแตกพี่น้องเพราะว่าไก่ใหม่เตะกล้ามเนื้อมันสิแตกเด้ ให้กล้ามเนื้อมันอักเสบไว้ให้ กล้ามเนื้อมันยืดมันมันแตกไปนะไก่ใหม่ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีมันได้ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเตะซ้ำนั่นล่ะ กลับปุ๊บมากอะ เอายาแก้อักเสบดำแดงให้มันกิน คนที่เจ็บคิงคือเฮาไปเตะบอลไม่ล่ะพี่น้องเตะที่เฮาออกกำลังกายไม่ล่ะอืม ดำแดงให้มันกิน แก้อักเสบ บ่มีก็ ก็ได้บ่เป็นหยัง อืม มาพักมัน จักอาทิตย์หนึ่งบ่เนี่ยพี่น้องอืม พักมันอาทิตย์หนึ่ง พักให้ร่างกายมัน ใกล้ไหม พักให้ร่างกายมันดี ห้ามื้อ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์พักมัน อืม วันเสาร์ก็เอามากาดน้ำ ตากแดดป้อนสมุนไพร อืม วันอาทิตย์ก็ ยามมื้อเช้ามาก็เฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้องอืม ออกกำลังกายเบาๆเอาที่ถนัด ไก่ใหม่มันบินกองถ้าได้เป็นบินบินหลุมบินกองถ้าได้เป็นดอกบินยากค้านท่า แนะนำน้องนุ่งมือใหม่เอาไปโยนหัวซุ่มพี่น้องพักอกหัวซุ่มยืนเอาหัวซุ่มที่เขาขังไก่เอาเบาะมาห้อง หรือเอากระสอบมาห้องกับที่มันให้มันนุ่มๆแน่เขาก็ยืน พักอกมันสิได้กำลังปีกกำลังขาอืม พักจักห้าสิบ อืม พักจักห้าสิบ แล้วก็มา เข้าน้ำกาดแดด ปล่อยลูปล่อยคอกเน้นปล่อยคอกพี่น้องอืม เน้นปล่อยคอกกับเฮ็ดรูใหญ่ให้มันอยู่อืม คันบ่มีก็ขังซุ่มก็ได้อืมขังซุ่มก็ได้นะ เน้นเลี้ยงคอก เฮ็ดค้อนให้มันเต้นขึ้นเต้นลง จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ เข้าน้ำกับแดดเพราะปากมันแย้มเนี่ยพี่น้องเพราะปากมันแย้มๆหน่อยๆเนี่ยข้าวนึงพอตัวมันแห้งเนี่ยไก่ไหมอย่าไปตากแดดให้มันเซาห้ามๆ เพราะปากมันแย้มอ่ะพม่าไก่พม่า อืม นั่นแหละ ยามมื้อเช้าออกกำลังกาย เบาๆ อืม พักอกบินกล้องนี่ยังกันว่าสามสิบห้าสิบก็แล้วแต่เอาที่สบาย ปุ๊บ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ออกกำลังกาย อืม วันเสาร์ ก็พักมัน อืม วันเสาร์ก็พักมัน วันอาทิตย์ เอาไป เอาไปปั๊มพี่น้อง เอาไปปั๊มวันอาทิตย์ ปั๊มกับหมู่ก็ได้ หรือปั๊มอยู่ อยู่บ้านเฮาก็ได้ คันเฮามีไก่สองตัว จริงๆต้องหาซื้อไก่นวมมาจากตัวพี่น้อง ตัวละสามร้อยหรือขอมาก็ได้แล้วแต่ เออ เอาไปปั๊มพันนวมพี่น้อง พันนวม พันนวม อืม พันนวมเปิดปาก จักยกหนึ่งจักยี่สิบนาที เออ ยี่สิบนาที นั่นล่ะ เบิ่ง ปุ๊บครบยี่สิบนาทีก็พอพี่น้อง ยกเดียวพอ กลับมา เอาเอายาแก้อักเสบมันกินดำแดงอ่ะ อ่า ดำแดงบ่แพงดอกซื้อนำร้านค้า ให้มันกินพอ เออ แล้วก็พักมันพี่น้อง อืม พักมันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์ ตอนพักมันก็ มันก็เข้าน้ำกะแดดปกติแหละพี่น้อง อืม ไก่ใหม่ อย่าฟ้าวไปออกกำลังกายมัน เออ วันเสาร์ วันเสาร์ เอามันมานวมพี่น้อง อ่า วันเสาร์เอามานวม นวมจากยี่สิบนาที นวมเปิดปากมัน นวมสิบห้านาที อีกห้านาทีปล่อยปากพี่น้อง เอ่อ วันเสาร์ วันเสาร์ นวมปุ๊บยกหนึ่งวันอาทิตย์ก็มาพักมัน อืม วันอาทิตย์ก็มาพักมัน จันทร์พัก อังคารพัก หลังจากน่วมแล้วบ่ล่ะ วันพุธพักมัน อ่า พักมัน พฤหัสศุกร์ เสาร์เข้าน้ำกาดแดด วันอาทิตย์ก็เข้าน้ำกาดแดด จันทร์อังคาร ก็คือเข้าน้ำกาดแดดเนี่ยมื้อเช้าออกกำลังกายเบาๆออกกำลังกายที่ถนัดน่ะพี่น้อง เออ ปุ๊บจนมันครบอีกสิบสี่มื้อแม่นบ่ล่ะ วันอาทิตย์มาครบสิบสี่มื้อ เฮาก็ไปซ้อมไปปั๊มแหละพี่น้อง อืม ไปซ้อมไปปั๊มพันผ้ายีนบัดเนี่ย เออ พันผ้ายีน อืม พันผ้ายีน ซ้อมยกหนึ่งคือเก่าล่ะ อย่าซ้อมมันหลายยกไก่ใหม่อะ อ่า ไปซ้อมดูไปเขียวมันบ่ได้ เดี๋ยวมันสิดีดไก่ เดี๋ยวมันสินั่น ไปลากกันบ่ได้เด้พี่น้อง ซ้อมยกเดียวพอ อืม สิบสี่มื้อเฮาสิซ้อมเที่ยหนึ่งอะนะ ปั้นมัน ซ้อมยี่สิบนาที พันผ้ายีนอืม กลับมาก็มาพักมัน พักมันเกือบอาทิตย์พุ่นล่ะพี่น้องห้ามื้อวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์พุ่นล่ะเออ พักเข้าน้ำกาดแดดป้อนสมุนไพรปกติละอืม ไก่หนุ่มอย่าฟ้าวไปเร่งมัน เสาร์อาทิตย์ก็ ออกกำลังกายยามมื้อเช้า โดดหลุมบินกอง แล่นลู่ผลักอกหัวซุ่มแล้วแต่เอาที่ถนัดน่ะพี่น้องอ่าเบาๆห้าสิบ คันคันบิน โยนหัวซุ่มผลักอกหัวซุ่มก็ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่เออ เฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนมันเป็นไก่ใหม่นะไก่หนุ่มแหม หรือผู้ใดบินบินบินหลุมก็บินกองก็จักสามสิบ เออแล้วก็มาปล่อยลู่ จักยี่สิบนาทีเออปล่อยลู่ อืมให้มันแล่นลู่นี่มีไก่ตัวหนึ่งแล่นลู่ อืมหรือหรือบ่มี ก็ปล่อยคอก เลี้ยงอยู่คอก ก็ดีนะอ่าประมาณนั้นแหละพี่น้องอ่า วันอาทิตย์ สิบสี่มื้อเราก็ไป ซ้อมแหมพี่น้องอ่า ซ้อมพันผ้ายีนอีกนะเออ พันผ้ายีนอีกยกหนึ่งคือเก่าละสิบสี่มื้อ เลี้ยงเลี้ยงไปสิบสี่มื้อเจ็ดมื้อ มันร่างกายมันสิกลับมาฟิตมาสมบูรณ์คือเก่าแล้วไก่มันพักเจ็ดมื้อ ร่างกายมันสิมา ฟิตมาคือเก่าหน้าตามันสิเซานะพี่น้อง สิบสี่มื้อไปพันผ้ายีนอีกอืมเที่ยที่สองพันผ้ายีน อืม เตะเที่ยที่แรก สิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีแล้วก็มาเลี้ยงกันบ่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงแล้วก็เที่ยที่สองครบสิบสี่มื้อ ก็ไปเตะพันพันนวมอืมพันนวม พันนวม กลับมาก็มาพัก เลี้ยง พัก ห้าหกมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่วมมันพี่น้องน่วมปิดปากยี่สิบนาทีเออ แล้วก็มาพักมันสามมื้อ แล้วก็ เข้าน้ำกาดแดด ครบสิบสี่มื้อ <coughs> เฮาก็ไปเตะผ้ายีน แล้วก็มาเลี้ยงอีก ครบอีกสิบสี่มื้อเฮาก็ไปเตะผ้ายีนแหมพี่น้อง อืมเลี้ยงไก่หนุ่มต้องใจเย็นๆเด้อ่าปั้นมันไป ค่อยๆกำลังมันสิได้ขึ้นมาดอกเตะที่แรกมันบ่มีกำลังดอก อืม ประมาณอยู่เป็นเดือนพุ่นเด้พี่น้องเป็นเดือนสองเดือนพุ่นเด้เฮาค่อยสิเอาไปไล่แข็งได้ เออ เตะผ้ายีนเที่ยที่สองครบสิบสี่มื้อแล้วก็เออกลับมาก็มาพักมัน จันทร์อังคารพุธพฤหัส พักมัน เสาร์อาทิตย์ออกมากาดข้าวน้ำกาด เอามาเลี้ยงยามมื้อเช้า ข้าวน้ำกาดแดดปกติแหล้วพี่น้องกาดแดดเพราะมันแย้มอ่า ออกกำลังกาย ที่เราเคยเฮ็ดมาล่ะที่เราถนัดนั่นล่ะเออ วันอาทิตย์ ก็ ข้าวน้ำครบสิบสี่มื้อก็เราก็เอาไปเตะอีกแหมพี่น้องไปปั๊มนำหมู่อีกหั้นแหม เออไปซ้อมไปปั๊มนำหมู่อีกหั้นน่ะ อืม บัดนี้ไป ไปเที่ยนี้ก็ เตะนวม พันนวมหนึ่งเที่ย นวมนวมปิดปาก เที่ยที่สองเที่ยที่สามมาพันผ้ายีน เที่ยที่สี่มาพันผ้ายีนทุกสิบสี่มื้อน่ะพี่น้องอ่า มันสิได้สี่ยกแล้วเด้บัดนี้มันสิได้สี่ยกแล้วเด้ อืม สิเลี้ยงอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยอ่าปั้นไก่หนุ่มเดือนหนึ่งน่ะ สิเข้าเดือนที่สองก็ครบอีกสิบสี่มื้อ ไปเตะพันพลาสเตอร์แหมพี่น้องอ่าพันพลาสเตอร์ พันพลาสเตอร์มันมันสิเริ่มมันแล้วล่ะบัดนี้ตัวมันเก่งมันสิสายแววแล้วล่ะบัดนี้อ่าตัวมันเก่งมันสิรู้ มันสิสายแววแล้วล่ะ สิเริ่มเบิ่งออกแล้วล่ะสิผ่านบ่ผ่านเริ่ม เริ่มไก่สิเกรดใดเกรดใดสิเริ่มเบิ่งออกแล้วล่ะมันสิสายแววแล้วล่ะเออ พันพลาสเตอร์เตะยี่สิบสามนาที ยกหนึ่งแหละยี่สิบสามนาทีตามที่ เพิ่นไปปั๊มนำสังเวียนแหละพี่น้องเออ พันพลาสเตอร์พันเอาหน้ามันให้มันรู้จักเจ็บนะ ปุ๊บ กลับมาก็มาพักมันอาทิตย์หนึ่งพี่น้องเออ หน้าตามันสิเซาแล้วกลับมาก็มาคบ แล้วมื้อเช้ามาประคบน้ำอุ่นนำหน้ามันเนี่ยนะเอายาแก้อักเสบให้มันกิน ดำแดงอะ หรือ เพราะว่าเลี้ยงไก่ใหม่มือใหม่ หรือคันมีเอร้อยก็ฉีดเอร้อยก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามือใหม่ กินดำแดงก่อนก็ได้อย่าฟ้าวนั่นมันไก่หนุ่มอยู่ไก่เราทันได้ นั่นดอก เราปั้นมันอยู่ ประคบน้ำอุ่นนำปีกนำหยังหลังจากเราเตะพันพลาสเตอร์มา ให้มันมีแรงคือจั่งเรานวดล่ะพี่น้องคือจั่งเราประคบน้ำอุ่นนี่ล่ะ เออ พักมัน หลังจากไปเตะมาวันอาทิตย์เนาะพักมัน จันทร์อังคารพุธพฤหัส ศุกร์อืมพักมันห้ามื้อวันเสาร์ก็เอามา ออกกำลังกายเบาๆอืมหลังจากเฮาบินกล่องสามสิบเฮาก็เพิ่มขึ้นมาห้าสิบหลังจากเฮาบินผลักอกหัวซุ่มห้าสิบก็เพิ่มขึ้นมาแปดสิบเก้าสิบร้อยก็ว่ากันไปพี่น้องขยับมันขึ้นมาเรื่อยๆนะเออเลี้ยงไปอืมจนครบอีกสิบสี่มื้อสิบสี่มื้อน่ะพี่น้องสิบสี่มื้อเฮาไปพันไปซ้อมอีกพันพลาสเตอร์ละเออเที่ยที่สองเนี่ยพันพลาสเตอร์เที่ยที่สองอืมนั่นแหละเฮาสิเลี้ยงอยู่ประมาณสองเดือนพอดีพี่น้องปั้นไก่หนุ่มอ่าใจเย็นใจเย็นคันพ้อตัวเก่งก็อย่าไปซ้อมมันคักหลายนั่นแหละสองเดือนมันสิได้กำลังหมดฟิตมันสิฟิตแล้วนะกล้ามเนื้อมันสิได้แล้วเฮาสิไปไล่แข็งสามยกได้เลยแหมพี่น้องอ่ามันสิได้หกยกพอดีเด้หลังจากเฮาตั้งแต่เฮาเตะครั้งแรกมาถึงน่วมถึงเตะน่วมพันผ้ายีนแล้วก็มาเตะพันพลาสเตอร์สองเที่ยเฮาได้หกยกพอดีเออหกยกพอดีเลี้ยงอยู่สองเดือนน่ะพี่น้องไก่ใหม่ไก่หนุ่มปั้นมันก็สิฟิตเด้เออประมาณสองเดือนพอดีใจเย็นมันสิสดสิแดงขึ้นมาเองดอกไก่หนุ่มอ่ะซ้อมประมาณนี้คันไปซ้อมหลายว่าไก่เจ้าของเก่งไปนอกเข้ามาไปซ้อมอาทิตย์ต่ออาทิตย์ว่าเด้จ่อยป่วยตายพี่น้องแห้งเป็นโรคแห้งตายอืมตายทิ่มซื่อๆแหละพี่น้องอืมนั่นแหละประมาณสองเดือนครบหกยกไก่เฮาแข็งเราไปเลยบัดนี้ไปไล่แข็งได้เลยสามยกแนะนำน้องๆนุ่งมือใหม่เออรับประกันกำลังดีเฮาเลี้ยงมาเลี้ยงไก่มันต้องขยันเด้พี่น้องอ่าต้องขยันขี้คร้านออกกำลังกายบ่ได้เด้ต้องขยันออกกำลังกายเด้ตื่นแต่เช้าล่ะเออเลี้ยงไก่ต้องผู้มักอีหลีนะอืมนั่นล่ะแนะนำน้องๆนุ่งมือมือใหม่ฟังแล้วก็ผ่านไปพี่น้องผมก็บ่มีหลายมีแนวมาแนะนำซ้ำนี่อ้าฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ